มาเด้อครับผมมื้อนี้ครับ สุภาพ อ่อมหมู อ่อมไส้กรอกหมูผัดพริกแกงเฮ็ดครับ เฮ็ด ทอดจักหน่อยครับขัวหอมๆแล้วก่อนเฮาจังใส่ ผักครับนะครับ ไส้กรอกผัดพริกแกง ครับเป็นคล้ายๆอ่อมนะครับ นี่ครับพอเฮาคั่วได้ที่แล้ว หมูไส้กรอกหมูเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปอีกครับใส่พริกครับ เป็นได้ครับหน้าตาครับใส่พริกใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดครับเห็นว่าในกัน เร่งไฟครับ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราไปหั่นผักขาเนาะครับเนาะ หั่นผักครับ คนนะครับ ไส้กรอกหมู ครับ นะครับ ไส้กรอกหมูอ่อมใส่พริกแกง สุดยอดครับสุดยอดครับ หน้าตาครับ เดี๋ยวไปหั่นผักก่อนครับ นี่แหละครับผักที่เราเตรียมไว้ที่ใส่ครับ มันจะมีแตงมีกะหล่ำมีต้นหอมมีผักใบแมงลัก ครับ นี่ครับหน้าตาผักที่ ที่ล่อใส่กับ นี่ครับ นี่ หมูไส้กรอกหมู แกงใส่พริกแกงครับพุ่นนะครับหอมๆครับปวดรัวๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สิใส่ผักเลยครับบัด เฮาก็สิใส่ โอ้ถ่ายหมูสุกจักหน่อยก่อนเนาะก่อนแป๊บนึง ครับพวกนะครับหน้าตา แต่แซ่บบ่ครับพุ่น กดรั่วๆเลยครับผม หมู ผัด พริกแกงใส่ไส้กรอกหมู ใส่ผักพร้อม หน้าตาบ่ต้องห่วงครับหน้าตา ลวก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 เลยครับ ตอนนี้ก็สิใส่หมูใส่ผักลงไปครับบัดพวกนะครับ ผัก ผักก็สิมีผมมักขมเล็กน้อยครับผมสิใส่มะระขี้นกนำจักนิดหนึ่งครับ เพื่อให้รสชาติเขา กลมกล่อมครับคุณ ครับ ครับ สุดยอดสุดยอดครับ หน้าตาเป็นไงครับ เป็นกินได้บ่ ครับ ครับ ผัด ไส้กรอกใส่ พริกแกงครับคล้ายๆอ่อมนะครับ ครับ ครับมันอีสานก็เอิ้นอ่อมไส้กรอกหมูใส่พริกแกงนะครับง่ายๆ ครับ หน้าตาบ่ต้องห่วงครับเพิ่นกำลัง หอมเลยครับ ครับหน้าตาของเขา ไปบ่ต้องเร่งแรงนะครับ เพราะว่า หมูสุกแล้วเราเฮ็ดให้ผักแค่ผัก แค่ผัก อ่อนลงไปหน่อยหนึ่งหรือผักลวกลงไปหน่อยหนึ่งก็พอแล้วครับเดี๋ยวน้ำจะแห้งครับ ครับส่วนครับ บ่ต้องเร่ง ปล่อย เขา ไปตาม นั่นเลยครับอีกก็ค่อยฟดโละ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 ไป หน้าตา ครับ หอมแล้วหอมแล้วครับ คุณนะครับ ผัดพริกแกง ใส่ไส้กรอกหมูครับ ใส่ผักอันนี้ครับ โอ้โห หิวแล้วหิวแล้ว ครับ ครับ หน้าตาบ่ต้องห่วงครับ ยอดครับกำลังกำลังหอมกำลังหอม ถ่ายเขาฟดจักหน่อยครับ กำลังฟดเลาะๆครับผักก็เริ่มอ่อนแล้ว ใกล้สิได้ชิมแล้ว ครับใกล้จะได้ชิมแล้ว หน้าตา อ่อมไส้กรอกหมู ใส่พริกแกงใส่ผักเยอะๆครับผมเดี๋ยวยังตักบัดนี้ถ่ายก็ห่อนจักหน่อยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับผม บัดนี้ก็ติตัก ใส่ถ้วยเสร็จแล้วครับหิวแล้วได้ ครับพุ่น หน้าตาครับโบ ครับ จะแซ่บปะครับผม ครับอ่อมไส้กรอกหมูใส่พริกแกง ครับ ใส่ผักเยอะๆครับ ใส่ผักเยอะๆครับ แนวกิน ชวบพุ่นครับ หน้าตาครับ เรียบร้อยครับพูนนะครับ หน้าตา อ่อมใส่กอกหมูหรือผัดใส่กอกหมู ใส่พริกแกงใส่ผักเยอะๆครับ มากินนำกันเด้อครับผมแซ่บๆครับผม ยั่วๆครับผม ยอดครับสุดยอดสวัสดีครับ